สวัสดีค่ะ Guten Tag วันนี้ วันอังคารที่ 25 ใช่ไหมคะ วันนี้เมนู อยากมาทำเมนูอีสาน อีสานบ้านเฮาแหม ลาบเห็ดไหมคะ ซุปเห็ดเนาะ ซุปเห็ดแล้วก็ลวกผัก ซุปลาบเห็ดก็ต้องใส่ข้าวคั่วใช่ไหมคะ เอาข้าวเหนียวตุ้ยไหมคะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วกับลาบเห็ด นี่ข้าวคั่วแล้วก็พริกป่น ใส่หอมแดง ใส่น้ำปลาร้านะคะ เตรียมหอม หอมจากสวนนะคะนี่ ดูสิคะ ปลูกใส่กระถางก็กินไม่หมดแล้วค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูอีสาน ลาบเห็ดหรือว่าซุปเห็ด แต่ซุปบ่ใส่ จะซุปใส่ปลานะคะ อันนี้เนื้อปลา ที่น้ำดำๆ อันนี้น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ปลาร้า อุ๊ย ปลาร้าสุนารี ปลาร้าเขยลาวก็มีนะคะ ก็จะมาซุปใส่เห็ดฟางด้วยนะคะ เห็ดฟางนะคะ จะมาซุปเห็ดใส่เห็ดฟางนะคะ ซุปปลา ลาบเห็ดฟาง วันนี้จะมาทำลาบเห็ดฟางนะคะ ดูสิคะ เห็ดต้มใส่น้ำปลาร้าไว้ก่อนไหมคะ ต้มไว้แล้วจั่งมาลาบไหมคะ ต้มแล้วไว้จั่งมาซุปเนาะ บ่แล้วก็น้ำปลาร้าดำดำดำนัวนัวไหมคะ นัวนัวเยอะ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 ไหมคะ ใส่หอม ใส่พริกสด แล้วก็จะมากินกับไข่ต้มนะคะ กินกับไข่ต้ม แล้วก็มาเตรียมผักเอาไว้ลวกนะคะ เตรียมผักเอาไว้ลวก เมนูนี้คิดฮอดบ้านแฮงนะคะ ฝนตกแหมเนาะ บ้านเฮาแหม แกงเห็ด นึ่งเห็ด หมกเห็ด ลาบปลา ซุปเห็ด ย่างเห็ด ชอบอาหารอีสานค่ะ เพราะว่าเราได้ทานผักเยอะๆ ไม่อ้วน คนรักสุขภาพต้องทานอ่อม หรือว่าซุปเห็ด ปลาย่าง ปลาเผา ปลา อันนี้ซุปใส่ปลาด้วย มันถึงจะได้นัวๆ นะคะ ที่มันน้ำดำๆ น้ำปลาร้าเรา จะได้นัวๆ ยั่วๆ ยั่วๆ เข้าไปนะคะ เดี๋ยวจะซุปแล้วค่ะ เราจะซุป เราจะลาบ ใส่ปลาใส่เห็ดแล้วค่ะ ใส่หอมแดง หอมแดงสะระแหน่ หอมสด ลาบปลา ลาบเห็ดแหม ลาบ อันนี้เป็นเห็ดแชมปิญอง เป็นเห็ดฝรั่งไหมคะ เป็นเห็ดฝรั่งเด้ เป็นเห็ดฝรั่ง เห็ดฝรั่งบ่แม่นเห็ดไทยเด้นี่ ต้มใส่น้ำปลาร้าไว้แล้วนี่ แต่ว่าต้มใส่น้ำปลาร้า ถ้าเราใส่ข้าวคั่วนี่ก็เป็นลาบใช่ไหมคะ ถ้าเรา นี่พริกป่น พริกสดเตรียมไว้หมดนะคะ แล้วก็วันนี้เมนูพิเศษส่วนตัวด้วย มาคุยกับข้าวเหนียว เราจะทำ ถ้าป่นเราก็ต้องเอาใส่ครกนะคะ ถ้าป่นต้องเอากระเทียมใส่นิดนึง เราก็เอาใส่ครก ถ้าเราลาบเราก็เอาใส่ชามลงไปเลยค่ะ ถ้าเราจะลาบนะคะ ถ้าเราลาบเราก็เอาใส่ชามคนลงไปเลย พูดแล้วก็น้ำลายย้อยนะคะ อันนี้ต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ เราจะมาทานกับผักลวกแล้วก็ไข่ต้มนะคะ จะมาทานกับผักลวกกับไข่ต้ม แซ่บหลายเด้อค่ะ พูดไปก็น้ำลายย้อยหยาดเยิ้มไป ก็จะเอาออกไปทำนะคะ พูดไปแล้วก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ ลองทำดู ข้าวเหนียวนึ่งไว้นะคะ ข้าวเหนียวนึ่งไว้ไปซื้อมาไว้นะคะ อยู่เมืองนอกก็มีร้านไทยเยอะแยะ คุณสามี เราเวลาไปร้านไทยเราก็จะมาเตรียมเอาไว้นะคะ ไปซื้อทำเมนูฝรั่ง ทำเมนูฝรั่งให้สามี บางครั้งเราคนอีสานเนาะ สาวขอนแก่นก็อยากกินจกตาปลา ลาบปลา นึ่งปลาเด้ อยากกินอาหารอีสานเราก็ทำเองค่ะ เพราะว่าไหนๆ เราก็แยกเมนู เมนูสเต็ก เมนูฝรั่ง ขนมปงขนมปังก็แยก อันนี้เราอยากเป็นส่วนตัว ส่วนตัว เราก็ เพราะว่าชอบทานผักเยอะๆ นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ติดตามทุกวัน เมนูไม่เคยซ้ำกันนะคะ เว้าแล้วน้ำลายไหลแล้วเด้อ สิลาบเห็ดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลาบเห็ดแล้วนะ จะลาบเห็ดกับ จะทานกับไข่ต้มแล้วนะ แล้วก็นึ่งผัก ผักนี้เราไปลวกกันนะคะ แต่เราเตรียมใส่ถาดไว้สวยๆ แต่ไข่นี้เราก็ต้มแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมไว้อย่างนี้นะคะ เราก็จะทำยั่วๆๆๆๆ ใส่กันเลยนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ เมนูลาบเห็ดนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้า เพราะว่าน้ำลายไหลแล้ว จะยั่วๆ แล้ว จะลาบแล้วนี่ จะลาบแล้ว จะลาบใส่ชามเห็ดนะคะ มันจะได้รสชาติ ใส่พริกสดลงไปด้วยนี่ กินกับพริกสดเราจะได้สะใจด้วยนะคะ สะระแหน่ หอมหัวแดง ผักเยอะๆ ลงไปเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ให้กดไลค์กดแชร์ แชร์ แชร์ แลกเปลี่ยนกันค่ะ ยั่วๆ ยั่วน้ำลายบ่ ข้าวเหนียวสิเอากล่องน้อยหรือกล่องใหญ่ บ่ ข้าวเหนียวก็ <laughs> ครกเบิ่งดู ครก 17 ปี สากครก ครกสากมีหมดนะคะ บ๊ายบายค่ะ เพราะว่าหิวแล้ว ท้องก็ยั่วน้ำลายร้องจอกๆ แล้ว ซุปนัวๆ ไหมคะ ซุปยั่วๆ นัวๆ ใส่น้ำปลาร้าไหมคะ